ลูกค้าเนี่ยนะครับได้เช่ามาในราคาแบบเป็นหลักล้านนะครับนะต้องใช้ว่าเคสนี้เป็นเคสศึกษานะครับแล้วก็เป็นวิทยาทานให้ทุกคนนะครับจงระมัดระวังนะครับ สวัสดีครับผมกอบดาวเทียมจากช่อง KK Amulet นะครับนะครับวันนี้มีประเด็นนะครับลูกค้านะครับได้นำพระเครื่องหลวงพ่อหมุนนะครับนะเป็นเนื้อทองคำนะครับมาออกบัตรกับทางร้าน KK Amulet นะครับจะมาเตือนเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับเคสนี้นะครับเมื่อว่าลูกค้าเนี่ยนะครับได้เช่ามาในราคาแบบเป็นหลักล้านนะครับนะตั้งแต่หลักล้านเลยนะครับเป็นพระเครื่องหลักล้านเลยนะครับก็เอามาออกบัตรกับทาง KK Amulet ปรากฏว่าผมดูแล้วนะครับว่าเป็นพระไม่แท้นะครับก็โอ้โหก็เห็นใจนะครับแล้วก็ผู้เช่านะครับนะเห็นใจลูกค้าที่นำออกบัตรนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะนำไปคืนได้ไหมหรือยังไงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องออกอย่างตรงไปตรงมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญมังกรนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญมังกรคู่เนื้อทองคำนะครับนี่นะครับเหรียญนี้เนี่ยนะครับไม่แท้นะครับนะเป็นเหรียญไม่แท้นะครับก็ผิดทั้ง จานนะครับเหรียญมีความบวมนะครับแล้วก็เบอร์ไซด์ของเหรียญนะครับเบอร์ไซด์ทองคำของเหรียญเนี่ยไม่ถูกนะครับตาไม่คมชัดเส้นหน้าผากติดเบลอมีหนำซ้ำนะครับโอ้โหเลวร้ายไปกว่านั้นนะครับเหรียญนี้นะครับมาพร้อมบัตรนี่พร้อมบัตรนะครับบัตรสมาคมนะครับแต่นะครับอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะเพราะบัตรนี้เป็นบัตรเก๊นะครับก็คือบัตรไม่แท้นะครับบัตรลอกเลียนแบบมาจากบัตรสมาคมนะครับก็คือว่าทำเก๊จากบัตรสมาคมมานะครับเป็นบัตรไม่แท้ด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าผู้คนขายเนี่ยนะครับนะเจตนายังไงนะครับแต่ว่ามาอย่างนี้นี่ไม่ดีแน่นะครับทั้งพระเก๊แล้วก็เป็นบัตรเก๊ด้วยนะครับนี่ผมก็ได้ดูเช็คดูแล้วว่ามันบัตรไม่แท้นะครับนะต้องใช้ว่าเคสนี้เป็นเคสศึกษานะครับแล้วก็เป็นวิทยาทานให้ทุกคนนะครับจงระมัดระวังนะครับนอกจากจะดูดูพระแท้เก๊เนี่ยต้องดูบัตรและนอกจากจะดูบัตรเนี่ยต้องดูบัตรให้แท้ให้เก๊ด้วยนะครับโอ้โหนะครับผมละใจหายแทนเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ผู้เช่านะครับก็ยังดีกว่าไม่ทราบไม่รู้นะครับแล้วก็ห้อยเศษเหล็กเศษหินขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจทางร้าน KK Amulet และนำพระบอกบัตรนะครับอ๋อที่ก็เอาออกหลายองค์นะครับนะแต่ว่าผมขออนุญาตยกเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างให้แล้วกันเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับอยากจะนำพระมาออกบัตรกับทางร้านสายพระเครื่องหลวงพ่อหมุนนะครับวัดบ้านจานก็สามารถติดต่อมาได้ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรไลน์แอดหรือว่า Facebook นะครับ อ่านะครับแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสมโจยสวัสดีครับ